สวัสดีจ้า วันนี้มากินอาหารกัน นี่ค่ะ หน้าตาก่อน นี่คืออะไรนะปลาหมึก ชุบแป้ง ผัดฉ่า กินกันที่ริมเลเลย บรรยากาศดีมาก นั่งแบบว่าโดดเดี่ยวมาก ไม่มีใครเลยค่ะ เหมือนเกาะแห่งนี้เป็นเกาะของเรา ไม่มีคนจริงๆ มาเริ่มมื้อค่ำกันดีกว่า วันนี้มากับเด็กๆ เด็กโคมก็มี มาค่ะ เริ่มคำแรก เริ่มเลย